สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะเทน้ำลงไปนะคะ ตักใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ตามปริมาณเนื้อไก่ของเรานะ อ่า เสร็จแล้วเปิดไฟต้มน้ำนะคะ รอให้น้ำเดือดนะคะ เราถึงจะปรุงเครื่องลงไปค่ะ เดือดแล้วใส่เกลือค่ะ ใส่ผงรสดีค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ซอสหอย น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยกระเทียมและรากผักชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เติมซุปเปอร์นะคะ เติมเนื้อไก่ลงได้เลย วันนี้ตั๊กจะใช้ตีนไก่กับ อ่า น่องไก่ค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ ไม่ต้องคนนะ อ่า ปล่อยให้เดือดค่ะ มันก็จะมีฟอง แล้วก็ช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่รอไก่ตุ๋นเปื่อยค่ะ เราก็มาทำน้ำจิ้มราดนะคะ เพื่อความแซ่บ ปั่นพริกเลยค่ะ ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากนะคะ ปั่นแค่หยาบๆพอ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ตั๊กก็ใช้เครื่องบดสับนะคะ ปั่นพริกสวยมาก อ่า แบบนี้ ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลา มะนาว น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็ราดน้ำ อ่า ตุ๋นนะคะ มาใส่ได้เลย จากนั้นค่ะ ก็ดูว่าไก่ตุ๋นของเราพอดีหรือยัง เปื่อยดีหรือยังนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ชามได้เลยค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ตั๊กฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ตั๊กด้วย เป็นกำลังใจให้ตั๊กทำคลิปดีๆนะคะ ต่อไปด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำจิ้มนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่เลย เสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ